สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหรือ Follow IG หรือ Instagram นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับหรือสามารถคลิกลิงก์นะครับได้จากคลิปนี้ได้ใต้คลิปโดยตรงเลยนะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆทำการกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการ ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับก็เราก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยได้เติมไว้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็ มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ ก็เพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนทำการอ่านก่อนการสั่งซื้อนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจกฎและการให้บริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาเลือกที่ Instagram นะครับ จากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นผู้ติดตามนะครับ ต้องการรับประกันกี่วันก็จะเลือกกันไปนะผมจะเลือกเป็น 30 วันแล้วกันนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่ 5271 นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นั้นก็เพียงแค่ เราไปที่ IG นะครับ แล้วก็เราทำการคัดลอกลิงก์จากหน้าโปรไฟล์นะครับ แต่เราก็ต้องไปปิดการ คัดกรองเพื่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถ เพิ่มยอดผู้ติดตามได้นะครับนำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ 10 คนนะครับ ผมจะสาธิตที่ดูอยู่ที่สัก 100 เลยแล้วกันนะครับ 100 คนก็อยู่แค่ 10 บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ หากไม่สำเร็จจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับสามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับ หากเพื่อนๆทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ซื้อไปนะครับมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับในช่วงรอดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับซึ่งในการเติมเงินนะครับมีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับโดยการสแกน QR code นะครับโอนธนาคารนะครับแนบสลิปนะครับก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับจากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับอังเปา Wallet นะครับก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับหรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับก็จะมีให้เราเลือกบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับก็ลองทำตามกัน ได้นะครับเติมง่ายนะครับทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับบริการแนะนำเพื่อนนะครับนี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับโดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับส่งต่อให้คนอื่นนะครับหากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับเราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับอย่างผมก็ได้มาตั้ง 6,000 กว่าแล้วนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านAndroid นะครับโดยจากตรงนี้นะครับสามารถโหลดไปใช้นะครับก็จะสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านGoogle Chrome นะครับสามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับโดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับก็จะมี การติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับจะ @KMM-TH นะครับทางตัวช่วยเหลือนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับหรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับแอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก 1,817 เป็น 1,917 นะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 10 นาทีครับ ก็ไวมากๆนะครับ แล้วก็ถูกด้วยนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ จะเพิ่มยอดผู้ติดตามให้แก่ IG นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถ เข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ